อืมเอาตัวไป
บ่
ได้บ่ได้อยู่ได้แล้ววะ
ฮะ เฮ็ดละโงกบ่เฮ้ยเฮ็ดละโงกแหละนี่ก็ดิ
ไปเอาเบิ่งแม่ค่ะดิไปถ่ายคลิปแล้วแม่ยะเป้ง
ใส่มาเบิ่งหน่อย
มันก็หายอ่ะ
ใส่ใส่เฮ็ดหาเฮ็ด
ไม่ได้ได้เห็นหรอกว่าไปออกจากบ้านเนาะ
ใส่
เออพระเจ้าได้เฮ็ดหยังซะ
ได้เฮ็ดเนี่ย
เดี๋ยว
จ้ะรวม
เด้เขาก็ได้
พวกเฮ็ดละโงกเขาเลย
ที่รู้กันนี่แหละ
อืม
โอ้ยเฮ็ดละโงกคือกัน
เอาอยู่ไสบัดนี้
เอออยู่ในหนอนนี่แหละ
ติ
เอ้า
อืม
โอ้ยเฮ็ดละโงกคือกันนี่ก็ได้
เขาถอดบอกนี่ แม่กันเท้าเขาถอดเอาออก
อืม
จะเห็นเอียงก็ของไตไกลบ่แม่
อืม เออ
อืมเดี๋ยวเฮ็ดละโงกไง
โอ้ของเราคือดอกงามแท้
อืม
ตายฮ้อน
ไม่ได้เอาเอาพื้นนี่บ่แม่น
แถวนี้เลยติ
เป็นไม้ตัดเอาฮ้อนไม้
เอาเฮ็ดซะดอก เห็นไหมเอาเมื่อยแล้วก็มาแล้ว
เฮ็ดผึ่งเขา
เฮ็ดเพิ่งเขา
แม่นบ่เพิ่นเขา
อืม
อันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดเห็นนะ
ไป
อันนี้พากันเฮ็ดหยังเอาเบิดเลย
เห็ดไตไกล
ว่า
อืม
ของเขาเลย
เออ
อ๋อ
ดอกหนึง
พอดี พอดีออกพอโอ้เฮ็ดอันนี้เหรอ
ดอกเหลือง
พอดีออกเลย
ออกเนาะเออ
อืมเอารถผึ่งไต่ไก่ดอกแดง
มัน
อันเดียว
ดอกบ่หมุกมันฝนบ่ตก
เออ ดอกบ่มุก
อืม
ๆอืม
ดอกบัวงาม
อันเดียวจ้ะ
เออ
ของคนคือสีแบบเข้มๆกว่าของ
ได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละ
เออ
เฮาของเฮาคือสีจางจืดๆ
อืม
เพราะว่าฝนตกมันก็หมุก
เออ
สีดอง
คนละ
อยู่
อันนี้เนาะ
พัง
อืม เออ
คนละพายบ่พายนี่สีดองบ่
คนละพัง
เออ
เออพายนั่งในสีจืดๆเลย
ฮอดใส่สวนหญ้า
บ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่หาอยู่นี่
น้ำเย็นอยู่บ่ที่ได้พ่อแกงเออ
เอาโอ้ค่อยค่อยนี่
มันจากมันจากบานแล้วดอกนะ
ค่อยนี่ โอ้ย
มันจากบานแล้วพุ่นน่ะโอ้
เออ เอาใส่กระหม้อไว้
คือดอกงามแท้
หาไปเรื่อยๆเฮ้ย
พอดีพ่อแกงเลยบัดนี้พ่อแล้ววะเมื่อย
เดือดเดือดเดือด
โอ้ยก็พอเลยห้าวนี่แหละไปต้มมาจืดๆซะก่อนในจังแกงใส่กัน
อ่า
อยู่เลาะโซนใดเห็ดเพิ่งทำ
อันเฮ็ดอันนี้บ่ ไว้ก็เห็นเลาะทางเลยค่ะ
เลาะทางหั่นแหละเฮามาหั่นแหละ
ในสระเท่าตัวแห้งออกหลายคูปี
อืม
อืม
ฮะ
อืม
เลาะทางหยังก็
เขาไม่ได้ไปหาจักเสือเขาหาไปหาแต่อยู่ทามพู
ก็พาอยู่ห่วง
เด้
อืม
อันนี้
อืมหา
เอา
เอาท้ายไปนี่
แต่ทาง
เลาะทาง
เขาไปหาแต่อยู่ทาม
อันเด้ได้ได้ขมอนหนึ่งนะ
เลาะทางกว้างๆหั่นบ่
อืม
มองไหนล่ะแม่
ได้พ่อแกงนะ
โอ้แกง
เออทางให้น้ำตูนสูบ
ทางตรงสูง
คือเจ้าแบก
อันนี้หาเมื่อเช้านี้
ของเรา
งามแล้วของบักต้อยหนาคน
เมื่อเช้านี้หาใส่ดิ
หาปลาหน่อไม้อันนี้ค่ะ
เช้านี้เลย
หาปลาหน่อไม้
อืม
อันนี้เมื่อเช้านี้ อันนี้
บ่ได้หาปลาหน่อไม้เดี๋ยวไปหาหน่อไม้
อันนี้อันนี้รอบรอบเช้า
มาพี่มาพี่คนค่ะ
นั่งลง
รอบเช้า
ไปหาหาหน่อไม้เพื่อสั่ง
บ่ไอ้นั่งลงเออเอานั่งนั่ง
ปานนี้รอบบ่ายอามาด้วยปานนี้รอบบ่าย
หน่อไม้ รอบรอบสวย อันนี้ยังบ่บาย
โอ้รอบสวย รอบสวย
เออ
อันนี้รอบ
อันนี้รอบสวย
เอออันนี้เอาไว้ก่อน
รอบสวยอันนี้
เดี๋ยวปักอันนี้ไม่สิกำ
เออสิบุญ
ออกมาสถานไว้
โอ้เบิ้ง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 มันแหก
มันแสนแดดนะ
เดี๋ยวมันบ่อยู่ได้อยู่ในเราเดี๋ยวมันอยู่นอกพี่อืมมันอยู่นอก
มันมันหมอหมกมันหมอหมก อยู่ทางซานเมืองพี่
หมู่เดียวบ่นี่
เออ
ไม่ได้อยู่ในลาวอยู่ซานเมือง
เอออยู่นอกพี่นะอยู่ทางอันแว่ไปหนองน้ำคลอง ไปจอดรถอยู่หัน
ที่จริงมันต้องดอกบักใหญ่เนาะ
เอ้ย
นี่
พ่อตู้เอ้ย
เพิ่นพากันได้หมู่เดียวเพิ่นพากันออกมาเลย
อืม
อันนี้คือรอบสวย อันนี้รอบสวย
คำหาต่ออีกสุดที่ได้เด้
ใส่กะละมังดำ
ใส่แล้ว
เอาเกลือลงแล้วเอาเกลือมา
น้ำเกลือแหละมานี่
เอ๊ะ
แล้วดิ
อืม
แช่น้ำเกลือ
เฮ็ดมวยเฮ็ดเปลือกเขาติ
เฮ็ดอันนั้น
ไปเอากระมังดำอยู่อันหลังรถมาดูเฮา
เฮ็ดเฮ็ดเพิงหยังเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
ไปไกล
ไตไก่
ใส่ใจ
หลังรถกระบะหากระมังดำเอามาล้างอีกนะ
ดูดิ
อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กเออใส่อันนั่นไว้ฮะ
ไม่ว่าเฮ็ดมันสิคือเฮ็ดอันของทามเนาะต้มน้ำขมออกเนาะ
อืม
เฮ็ดไตไก่ก็ต้มน้ำขมออกแล้วก็จังแกงสิ กระแสคือกันแหละติ
แซ่บคือกัน
ยำคือคือคือกันกับเฮ็ดของทานเนาะ
อืม
ช่วงมื้อ ช่วงนี้หาแต่เฮ็ดละช่วงนี้
อืม
หาไปเรื่อยๆ
ลดหุ่นช่วงนี้
ฮะ
ลดหุ่น
ลดหุ่น
ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเหงื่อก็ออกอีกกินอาหารมีประโยชน์อีกบ่มีประโยชน์ในอาหารอันนี้
ออกกำลังกายติ
บ่มีเลือด
ออกกำลังกายลดหุ่นบ้าเพราะว่าแกงใส่สามอย่างหั่น
หาเมื่อยซื่อๆ
เฮ็ดสามอย่างมีประโยชน์ แกงใส่กันฮะ
มีแต่ใยอาหารซื่อๆบ่มีสารหยัง
สามอย่าง แกงสามอย่างถึงจะครบ
มันเป็นกากใยเห็ด
ต้อง ต้องต้องแกงสามอย่างขึ้นไป
บ่มีโปรตีนนะ
เอาสามอย่างขึ้นไป
บ่มีไขมัน
หาคนคือมักแท้ฮะ
จ้ะ
อันสองร้อยก็ซื้อกินหั้นนะเฮ็ด
มันปีละเทื่อ
เฮ็ดเพาะฮะปีละเทื่อติ
อือออกแค่ปีละเทื่อครับบ่ซื้อกินภายในเดือนสองเดือนน่ะคือบ่ได้กินเลยปี
เบิด บ่ได้กิน กินหมายปีติบางคนก็ว่ากินหมายปีเนาะกินหมายปี
แก่ มันแก่
ฮะ ฮะ
มันแก่แล้วเขาต่อไปค่ะ
มันแก่ก็เลยพาวกินพาวอัน
อืม อืม
ขาย
เป้ากิน
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะมันแก่เนาะ
อืม
มันเฒ่าอะนะ
ซื้อก็แพง
บ่เกินหนึ่งอาทิตย์
เห็ดเพาะนี่แก่กินได้เลยเห็ดเพาะ
เฮ็ดพวกแต่ละเขียวกิน
เห็ดตัวนี้เฒ่ายังกินได้อยู่ได้เห็ดตัวนี้เห็ดเพาะเฒ่าดำจีก
เบิดสภาพเลยติเฮ็ดเพาะ
เฒ่ากินบ่ได้เห็ดเพิ่งทามเฒ่าแห้งแท้
ล้างก็ไปต้มอีก ต้มเพื่อสิแกงอีกแม่นบ่
อืม
เพื่อสิได้กิน เพื่อไปหามาก็โหบ่ธรรมดาเด้ติ เพื่อสิได้ติยองขะยานาง แกงขะยานางแล้งแล้วก็สิอันบัดนี้สิอันคลิปล้างก็สิเอาพอส่ำนี้ก่อนบัดนี้สิเอาคลิปแกงบัดนี้ คลิปเมื่อย คลิปเมื่อยเลาะมันล้างเซาเมื่อยแล้วจั่งสิได้แกงได้บัดนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า